ดีจ้ะพี่น้อง หากินอาหาร ดอกคูณเหลืองอร่ามพี่น้อง สวยงามมากมายจ้าบรรยากาศตอนเช้าจ้าชมบรรยากาศตอนเช้ารอบๆสวนนะคะ เพื่อนๆ เวลาก็ประมาณ8 โมงจ้ะพี่น้อง นี่อันนึงพี่น้อง เขาเฮ็ดหม่องไอ้ใส่อาหารไว้ให้กระรอกเนาะ บรรยากาศบ่าย รอบๆสวนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแบบพี่น้องต้นไม้ต้นไหลหลายๆ เจนิดจะพาเดินเนาะจ้ะพี่น้อง เอาจบคลิปก่อนเด้อจ้า หรือเย็นนิดไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ ลมเย็นคักขนาดพี่น้อง เอานกตัวนี้ หรือว่าไปใส่พี่น้อง ชมสวน มาจากพี่น้อง เอาจบคลิปก่อนเด้อจ้า อยู่บ่ไกลก็ที่ทำงานอยู่นี่จ้าเบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆเนี่ยจักหน่อยจ้ะพี่น้องนก บ่าย รอบๆสวนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแบบพี่น้องต้นไม้ต้นไหลหลายๆ เจนิดจะพาเดินเนาะบรรยากาศดีพี่น้องจ้าก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกัน จ้า ขอบคุณที่ชมคลิปเด้อ นี่อันนึงพี่น้อง เขาเฮ็ดหม่องไอ้ใส่อาหารไว้ให้กระรอกเนาะ บรรยากาศ เอานกตัวนี้ หรือว่าไปใส่พี่น้อง ชมสวน มาจาก เอานกตัวนี้ หรือว่าไปใส่พี่น้อง ชมสวน มันจะดีจ้ะพี่น้อง เอาอาหารมาวางไว้เดี๋ยวเวลานั้นก็มีกระรอก แล่นลงมากิน สดชื่น ที่ดีจ้ะพี่น้อง ของดอกคูณกำลังเหลืองอร่าม ลมแห้งดีดีพี่น้องวันนี้ แต่แดดนะแดดแต่ว่าลมเย็นหรือเย็นนิดไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ ลมเย็นคักขนาดพี่น้อง บรรยากาศดีดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะตอนเช้าจ้าชมบรรยากาศตอนเช้ารอบๆสวนนะคะเพื่อนๆ เวลาก็ประมาณ8 โมงจ้ะพี่น้อง ของดอกคูณกำลังเหลืองอร่าม ลมแฮงดีดีพี่น้องมื้อนี้ แต่แดดนะ แดดแต่ว่าลมเย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ทุกคนจ้า วันนี้ยายนิดก็มาเดินสวนสาธารณะ บรรยากาศดี ดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะ นี่อันนึงพี่น้อง เขาเฮ็ดหม่องไอ้ใส่อาหารไว้ให้กระรอกเนาะ บรรยากาศ วันนี้ยายนิดก็จะมาถ่ายภาพวิวบรรยากาศสวนสาธารณะให้พี่น้องได้ชมกันจ้า ก็จะมีพี่น้องเบิ่งอันตะกร้าเนาะ มีเพื่อนๆ เอาอาหารมาให้กระรอกเนาะ กระรอกตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ บ่เห็นเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ทุกคนจ้า วันนี้ยายนิดก็มาเดินสวนสาธารณะ นี่อันนึงพี่น้อง เขาเจ้าเอา กินอาหาร ดอกคูณเหลืองอร่ามพี่น้อง สวยงามมากมายจ้า บรรยากาศ กินอาหาร ดอกคูณเหลืองอร่ามพี่น้อง สวยงามมากมายจ้า บรรยากาศ สวยงาม ลมพัดเย็นดีดีพี่น้อง รอบๆ สวนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ดอกคูณจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้า อยู่บ่ไกลกับที่ทำงานยายนิดจ้า เบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆ เนี่ยจักหน่อยจ้าพี่น้อง นกที่ดีจ้าพี่น้อง อยู่บ่ไกลกับที่ทำงานยายนิดจ้า เบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆ เนี่ยจักหน่อยจ้าพี่น้อง นก บรรยากาศดี ดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะ บรรยากาศดี ดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะ นี่อันนึงพี่น้อง เขาเจ้าเอาอาหารมาวางไว้ เดี๋ยวเวลานั้นก็มีกระรอกแล่นลงมากิน สดชื่น บรรยากาศดี ดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะ เอาอาหารมาวางไว้ เดี๋ยวเวลานั้นก็มีกระรอกแล่นลงมากิน สดชื่น หากินอาหาร ดอกคูณเหลืองอร่ามพี่น้อง สวยงามมากมายจ้าบรรยากาศบาย รอบๆสวนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแบบพี่น้องต้นไม้ต้นไหลหลายๆเจนิดจะพาเดินเนาะ หากินอาหาร ดอกคูณเหลืองอร่ามพี่น้อง สวยงามมากมายจ้าบรรยากาศ ตอนเย็นก็จะมีเด็กๆมาออกกำลังกายที่นี่กันเยอะเนาะพี่น้องเนาะเป็นสวนสาธารณะ อยู่บ่ไกลก็ที่ทำงานอยู่นี่จ้าเบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆเนี่ยจักหน่อยจ้ะพี่น้องนก อยู่บ่ไกลก็ที่ทำงานอยู่นี่จ้าเบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆเนี่ยจักหน่อยจ้ะพี่น้องนก สดชื่นมากโยมลมเย็นพี่น้อง เบิ่งนกตัวนี้พี่น้องธรรมชาติ วันนี้เป็นวันอะไรรู้สึกว่าอาหารนกขายต้องเป็นตอนเย็นเนาะส่วนมากคนก็จะมาเดินช่วงเย็นเยอะเนาะ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนเพราะว่า ช่วงเช้าอ่ะเพิ่นสิเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดอกคูณกำลังเหลืองพี่น้อง สวนสาธารณะสวยงามลมพัดเย็นดีดีพี่น้อง รอบๆสวนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ดอกคูณจ้ะพี่น้อง ตอนเย็นก็จะมีเด็กๆมาออกกำลังกายที่นี่กันเยอะเนาะพี่น้องเนาะเป็นสวนสาธารณะ เอานกตัวนี้ คือว่าไปใส่พี่น้อง ชมสวน วันนี้เยนิดก็จะมาถ่ายภาพวิวบรรยากาศสวนสาธารณะให้พี่น้องได้ชมกันจ้า ก็จะมี ดูนก เดินหาอะไรกินเนาะ พอดีว่าตอนเช้าไม่มีอาหารเนาะ ของดอกคูณกำลังเหลืองอร่าม ลมแห้งดีดีพี่น้องวันนี้ แต่แดดนะแดดแต่ว่าลมเย็น พี่น้องเบิ่งอันตะกร้าเนาะ มี เพื่อนๆเอาอาหารมาให้กระรอกเนาะกระรอกตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างบนเนาะบ่เห็นเนาะพี่น้องอาหารนกขายต้องเป็นตอนเย็นเนาะส่วนมากคนก็จะมาเดินช่วงเย็นเยอะเนาะ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนเพราะว่า ช่วงเช้าอ่ะเพิ่นสิเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องของดอกคูณกำลังเหลืองอร่าม ลมแห้งดีดีพี่น้องวันนี้ แต่แดดนะแดดแต่ว่าลมเย็น นี่อันนึงพี่น้อง ก็เจ้าเอา อยู่บ่ไกลก็ที่ทำงานอยู่นี่จ้าเบิ่งนกตัวนี้ บรรยากาศยามสายๆเนี่ยจักหน่อยจ้ะพี่น้องนก สดชื่นมากโยมลมเย็นพี่น้อง เบิ่งนกตัวนี้พี่น้องธรรมชาติ วันนี้เป็นวันอะไรรู้สึกว่าอาหารนกขายต้องเป็นตอนเย็นเนาะส่วนมากคนก็จะมาเดินช่วงเย็นเยอะเนาะ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนเพราะว่า ช่วงเช้าอ่ะเพิ่นสิเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องสดชื่นมากโยมลมเย็นพี่น้อง เบิ่งนกตัวนี้พี่น้องธรรมชาติ วันนี้เป็นวันอะไรรู้สึกว่าจ้ะพี่น้อง ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้า บรรยากาศ